เราไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อ่าเปิดตัวอะไรคะ
อ่า
เห็นกันได้ยังอ่ะตอนนี้เรายังไม่ให้ดูดีกว่า ปิดไว้ก่อน ดูไม่รู้เลยนะ
ให้เบลอให้เบลอเบลอไปก่อน
ดูไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
ไม่รู้เลยไม่มีใครทราบเลยวันนี้
วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้านอะไรคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Nail Kit Cafe and Spa ค่ะทุกคนซึ่งเป็นคาเฟ่และสปาเป็นสถานอยู่ตรงที่อินดีมนะคะ
ใช่
จัดไว้รองรับสมาชิกของอินดีมเป็นพิเศษเลย
อืม ใช่ก็พี่ฟ้ามาถึงแล้วก็จากการรีแลกซ์ผ่อนคลายกันไป
จริงๆเดินเข้ามาคือเป็นร้านทำเล็บละหนึ่ง ขึ้นมาชั้นสองเป็นร้านสระผม
ถูก
เป็นคาเฟ่
อ่า
มีสปานวดอีก คือครบวงจรที่นี่ที่เดียวเลยนะคะที่
อืม อืม
Nail Kit Spa and Cafe นั่นเองค่ะ
ใช่ ก็ตอนแรกพี่ฟ้าก็ม้วนผมมาก็สระผมที่นี่แหละ <laughs> เพราะว่า
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
ขอที่มาช้าเนี่ยนะสระผม
เดี๋ยวจบไลฟ์ไปทำเล็บต่อค่ะทุกคน
พี่บอกว่าไลฟ์สองทุ่มประมาณสองทุ่มครึ่งคือพี่ฟ้าสระผมอยู่นะนะสวัสดีคุณบอสนวัดด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะบอส กราบเบญจางคประดิษฐ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีป๊าป๊าด้วยนะคะ
สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ใช่แม้กระทั่งป๊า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 ก็ต้องซื้อพูดตรงๆ
ต้องมีไว้ติดบ้านสักหนึ่งกระปุก
วันนี้ป๊าป๊าก็ต้องซื้อเช่นเดียวกันอ่ะสวัสดีทุกคน คอมเมนต์เขาว่ายังไงกันบ้างบอกแฟนคลับน่ารักปังไม่ไหวสวยกันจังเลย ขอบคุณนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ฟ้าอยากจะพูดถึงจุดกำเนิดของสินค้าตัวนี้ เพราะว่า
ขอโทษนะ แต่ว่ามัน
อุ้ยคิมิโนโตะอีกแล้วอะ
คือมันแบบวุบวุบวุบตรงนี้เลยครับ
คิมิโนโตะอีกแล้ว ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเหรอ
อ่าแต่ก่อนที่จะคิมิโนโตะขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมว่าพี่ฟ้าทำงาน
หลายอย่างก็ได้ อืม
เลขบัญชีอะไร
อะไรอะ
ไม่เลขบัญชีอะไร จะขโมยบัญชี
อ๋อ
กล้ากล้ากล้าอ่ะเอาไปเริ่มต้นเลยว่าจุดกำเนิดของสินค้ามันคืออะไรยังไงพี่ฟ้าทำไมถึงมาเป็นตัวคอลลาเจนตัวนี้
ได้เหรอ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า เราทำงานหนักมาก หนูก็รู้ว่าพี่ทำงานหนักมากจริงๆนะคะ
อืม ใช่
ช่วงนี้เนี่ยเราอยากจะหาสินค้าอะไรที่เรากินเอง แล้วได้ผลเอง
ไม่ต้องย่อเห็นในกระจก
อ๋อโอเค ช็อต feel อะนะคะเรากินผลเรากินผลว่ะ
อ๋อ เรากินผลผลไม้ค่ะ
เรากินเองเราได้ผลเอง แต่ว่ามันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเรา คือตอนแรกอะพี่ฟ้าเป็นคนชอบกินอะไรของแซ่บใช่ไหมล่ะเราจะมาแคะแขนตัวเองมันก็ไม่ได้
อืมใช่ ทุกคนรู้ดี
เราก็เลยทำน้ำปลาร้าออกมาผลตอบรับก็
เราไม่สามารถกระโดดลงหม้อได้
ผลตอบรับก็คือดีมากดีไม่ไหว แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยความเป็น
มาก
ซี อี โอ มันพลุ่งพล่านอยู่ในตัวเรา
อืม
เลือดความเป็นแบบนักธุรกิจสาวสวย สุดฮอตสุดแซ่บมันรู้สึกว่ามันต้องต้องไปต่อ
บอกเป้าหมาย Dance Lover ปีนี้มันต้องมี
อืม ถูกมันยังต้องไปต่อเพราะว่าพี่ฟ้ามีเป้าหมายในชีวิตที่เราอยากจะต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีนะ ก็เลยมีปรึกษากับบอสว่าหนูอยากทำตัวนี้ออกมา
อืม
เพื่อให้แฟนคลับแล้วก็ทุกคนได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแลตัวเองเหมือนที่เราดูแล เหมือนว่าว่าถ้าคุณได้สินค้าตัวนี้ไปเป็นหนึ่งว่าคุณได้อิงฟ้าไปดูแลที่บ้านโอ้มียัง
อ่า ยัง
มีหรือยัง
ยังเลย
เดี๋ยววันนี้เอาไปพี่ให้หนูสักหมื่นกระปุก
โอ้โหพูดแล้วนะ
กลับมาอีกทีเจอกันก็คือเหลือแต่ตาแล้วนะเพราะข่าวไม่ไหว
พูดแล้วนะ ผิวใสไม่ไหว
เออ นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะพี่ฟ้าเนี่ยจะมาเปิดตัวคอลลาเจนอิงฟ้านั่นเอง
อ่า โชว์กระปุกได้ไหม
ซึ่งคอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ยพี่ฟ้าจะบอกเลยนะว่าเป็น เป็นอะไรที่แบบโปรดปรานมากๆ เพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ
อืม
แล้วไม่มีเวลาที่จะไปแบบเขาเรียกว่าดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้า ได้แต่หาหาอาหารเสริมมาทาน ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ศูนย์รวมคอลลาเจน
เอางี้ดีกว่าช่วยเรื่องอะไรบ้างหลักๆมีอะไรบ้าง
ก็ช่วยในเรื่องของผมเล็บ
อ่ะผมเล็บ
นะคะ เนี่ยผมเราเขาเรียกว่าสุขภาพหนังศีรษะแบบคือดูแลจากข้างในสู่ข้างนอกนะคะ
อืม
เล็บเรา
ดูแลตั้งแต่โคนยันราก
แล้วก็ที่สำคัญเลยจุดเด่นของคอลลาเจนอิงฟ้าก็คือผิว
แน่นอนคอลลาเจนมันต้องมาควบคู่กับผิว
ถูกถึงแม้ว่า กล้องนี้ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่า <laughs> ทุกอย่างเป็นทุกอย่างเป็นไวรัล เก็บทุกช็อต ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนผิวขาว เราเป็นคนแบบผิวเอเชีย
อืม
แต่คอลลาเจนต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้ช่วยให้แบบโหผิวขาวโอโม มันไม่ใช่แบบกลูตาไทโอนแบบขนาดนั้น แต่เขาจะช่วยให้ผิวมันมีออร่า
อืม
เราสามารถผิวกระจ่างใสได้ทั้งที่เราแบบอะอย่างผิวพี่ฟ้าอย่างเงี้ย เวลาโดนแดดมันเฮ้ยมันออร่าทั้งที่จริงๆเราไม่ได้แบบเป็นคนผิวขาว
อืม
ถูกปะเพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เหมาะกับทุกวัยทุกเพศกินได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวแพ้ ไม่ต้องกลัวสารอันตรายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราไม่มี เราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่อะไรเลยล้อเล่น
ก็คือเป็นกล่องเปล่า
มันไม่ ถูกไม่มีอะไรเปิดมาก็จะเป็นรูปอิงฟ้าแห่ไม่ใช่ ข้างในก็คือคอลลาเจนซึ่งเป็นการรวมคอลลาเจนไม่ว่าจะเป็นไดเปปไทด์นะคะ แล้วก็ type ทู คือรวมหลายอย่างมากมันพูดไม่หมด
อ่ะมีคอลลาเจนเปปไทด์มีไดเปปไทด์มีไตรเปปไทด์แล้วก็มี
อุ้ยรู้ได้ไงอะ
type ทูมีสี่อย่างเอาเราก็ต้องแบบ
รู้ได้ไงอะ
มีการศึกษา